โอเคครับ ห้า ชั่วโมงผ่านไปติดตั้งลงรถเรียบร้อยสำหรับ สี่ ประตู ดีแม็กซ์ นะครับ แผงประตูหน้าครึ่งท่อนใหญ่ ช่างกำลังเช็คเฟส แปดแปดสี่สี่ ครับ เฟสลำโพงผ่านไปมาดูแผงหลังนะฮะ สวยสดงดงามไฟสเต็ป นี่ครับ แผงหลัง แปดแปดสี่สี่ เลือกใช้เป็น Orange Series ทั้งชุดเลยนะครับ Power Amp ในระบบ สี่ ตัวฮะ นี่ฮะ ตู้สล็อต สองร้อยยี่สิบ ฮะ เปิดดังหน่อยได้ครับช่าง ทดสอบเฟสลำโพงเรียบร้อยนะครับ ทดสอบ sound light นะฮะ ปิดเปิดไฟให้ดูหน่อยฮะ อันนี้เลือกใช้สีเทาเข้มและเทาอ่อนฮะ เปิดไฟไฟติด เดี๋ยวมาดูงาน wiring ระบบสายนะฮะ Power Amp ทุกตัวเราเก็บสายอย่างดีฮะ เสียงออกแล้วนะครับ แสดงว่าทำงานครบทุกตัว Power Amp นะฮะ มาดูแผงประตูหน้าครึ่งท่อนใหญ่นะฮะ หุ้มหนังเป็นไงฮะ สีเทาอ่อนตัดด้วยเทาเข้ม ไฟ ice blue ice blue ฮะ มาดูงานเข้าสายด้านหน้า งานเข้าสายกระบอกฟิวส์งาน wiring นะฮะ ผ่านสวิตช์ตัวนี้ฮะ ปิดฝาโปร่งไฟดับเปิดฝาโปร่งไฟติดฮะ Power Amp ในระบบทั้งหมด สี่ ตัวนะฮะ เอ หนึ่ง ถึง เอ สี่ ฮะ ให้กันไปจุกๆเลยนะฮะ คันนี้มีลำโพงหน้ากระจังด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวตามต่อการส่งงานครับ